สวัสดีค่ะ อยู่กับโบวี่ค่ะ
นนท์ครับ
วันนี้เรามาเป็น
เป็น
สายย่อ
โกโป
ทำไมไม่ตั้งกล้องสูงๆเนี่ย
ผมตั้งมุมนี้ไง
โอ้โห
ไม่มีคนถ่ายให้เรา
จะได้เห็นขัน
กระมังไม่ใช่ขัน
ต้องแก้สิกระมังโอ้แก้ช้าจัง
เอามือแล้ว มือแล้วเล่นอะไร
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมีเกมมาเล่นกันนะคะนั่งพื้นคุยดีกว่า <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราก็มีเกมมาเล่นกันนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่า
อ่า
โอเคนั่งคุยกันเนาะ <laughs> มีเกมมาเล่นกันนะคะ คือเกมนี้นะคะ ก็คือจะมีนี่เลย
กระมังสามใบ
เป็นกระมังนะคะจำนวน3ใบ ซึ่งคนที่ได้เล่นเป็นคนแรกนะคะ สมมติว่านนท์เป็นคนเล่นนี่
น้องก็จะนั่งตรงนั้น
นนท์จะเป็นคนไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นนะคะ ถ้านนท์ได้เล่นเป็นคนแรก และกระมัง3ใบนี้ นนท์จะต้องปิดตาแล้วเลือก
หนึ่งใบ
ใช่1ใบ แต่ต้องบอกนะคะ ในกระมังเนี่ยจะมีของที่ถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน
มีอะไรมั่งมีน้ำมีแป้งมีเฮลโลบอย
ใช่ ตาแรกเราจะใช้น้ำตาที่2เราจะใช้แป้ง
อ่า อ่า
ตาที่3เราจะลงด้วยเฮลูบอย
น้ำแดง
ใช่ มันก็จะมีทั้งหมด3ตา ไม่มียายนะคะวันนี้
แต่ถ้าเราสนุกหรืออะไรเงี้ย
มาโอ้ไม่ฮะ ไม่ตบมุกเลย
แต่ถ้าสนุกหรือว่าอะไรก็เล่นต่อไปเรื่อยมาโอเคเริ่มเลยโบวี่คนแรกเลย
อะไรไม่บอกยิงฉุบก่อน
เอามึงจุกคนแรกเลย
ไม่ บอกยิงฉุบ
เอามาสอง
คนชนะเล่นกั
<laughs> ฮะ
น โอเคคนแพ้ก็ได้ <laughs> มา
คนแพ้เล่นก่อนครับ
ขอผ้าด้วยค่ะ ผ้าปิดตามา
ผ้าปิดตาผ้าปิด
โอเคค่ะ ปิดตาตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ
เห็นอะไรไหม
เห็นใจ
โอ้โห โอเคโบวี่จะเลือกเบอร์ไหนครับหนึ่งสองสามชี้เลยเบอร์ไหน
เดี๋ยวนะ
เบอร์ไหน
ตอนนี้มันเย็นแล้วอากาศก็เริ่มหนาว <laughs> เอาเบอร์
อันนี้ต้องบอกกันว่าอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับ
เอาแล้วพอจะรู้ไหมเนี่ยพอปิดตาอยู่ จะรู้ฝั่งไหนหนึ่งไหมเนี่ย
ซ้ายหนึ่งกลางสองขวาสาม
อ๋อซ้ายหนึ่งสองสามโอเค
เอาไหนครับ
เอาเบอร์ว่ารักแถบ แบบว่ารัก
แบบว่ารัก เอาไหนเอาไหนครับให้เลือกครับ
เอาเบอร์
เบอร์ไหน
อะไรอ่ะ
ชี้มีโอกาสชี้ได้ครั้งเดียวนะครับ
จำจี้มาคือบอก
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเหรอ เบอร์3ค่ะ
เบอร์สาม โอเคเบอร์สามใช่ไหม หนึ่งสองสาม รอด รอด โอเคต่อไปตานนท์ครับ
ปิดตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตานนท์แล้วนะคะ นนท์พร้อมเปล่า
พร้อม
พร้อมเปียกอะนะ
เฮ้ยพร้อมไม่เปียกดิ
อย่างแรกนะคะโบวี่ต้องทำให้นนท์เนี่ยสับสนกับเสียงก่อนตึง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 
เฮ้ย
ตีไหน
อันนี้อยู่นี่น้ำอยู่นี่ตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวโบวี่เปลี่ยนเลยนะ
อยู่น้
โโอเคเลือกเลย
ตึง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 
เบอร์1นะคะเบอร์2แล้วก็เบอร์3ค่ะเบอร์ไหนเลือกเลย
เบอร์สอง
เบอร์2นะ
เบอร์สอง
5 4 3 2รอด
ไม่โดน
โอเค
เอ้ยอยู่ที่เดิม
ใช่ ตอนแรกคิดว่าอยู่ตรงไหน
คิดว่าอยู่ตรงนี้ตรงแถวๆนี้แหละที่เดิมเลยแหละ
อ้าวเหรอ โอเคค่ะนนรอดนะคะต่อไปตาโบ
โอเคเลือกเลยเอาไหน
เอา อันหนึ่ง
อันหนึ่งโอเคนะ
โอเค
ชัวร์นะ แน่ใจนะ มา5 4
ไม่เอาอย่า
3ให้เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนไหม2
ไม่เอา
1 0โอเคผ่าน
อะไรอ่ะ รอดจนได้
มาต่อไปเป็นนนท์
มา โอเคค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะโบวี่ทำการสลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตานนท์เป็นคนเลือกเลย
เอาทุกคนเอาเบอร์ไหนครับเอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไม่โดนแน่นอน
แน่ใจแล้วนะ
แน่ใจ
เปลี่ยนเปล่า
ไม่เปลี่ยนชัวร์ไม่โดนแน่นอน
ให้พูดอีกทีนึงเปลี่ยนเปล่า
ไม่เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนแน่นะ
ไม่เปลี่ยน อะไรวะ
เสร็จแล้ว
<laughs> รอดเว้ยเย้
อะไรวะโอ้เซ็งเลย
ตานี้นะครับไม่มีใครโดนเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้ว โอเคเลือกเลยครับเอาไหนเอ่ยติ๊กตัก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 เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์ไหนครับ
เบอร์เอาเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งทางซ้ายใช่ไหมพร้อมนะ
ไม่พอ
ชัวร์นะ
อย่าเอาเข้าจมูกนะ
สอง สาม ไม่โดน ไม่โดน โอเคบอกพี่ลองยังไม่มีใครโดนว่ะ
โอ๊ย ตานนท์อันนั้นก็ต้องเป็นยายโบ
มา ตานนท์กับยายโบ
ตานนท์กับยายโบค่ะวันนี้
พร้อมแล้วจ้า
มา โอเคค่ะตานนท์แล้วค่ะเลือกเลยว่าจะเป็นเบอร์1เบอร์2หรือว่าเบอร์3
เอาเบอร์สองตรงหน้าเลย
จริงเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนได้ปะ
ไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
ล้อเล่นอ่ะอยากเปลี่ยนบ้างเหรออ่ะตัดสินใจเอง
เอา
เบอร์อะไร
เอาเบอร์สองไหมเบอร์สองแหละมั่นใจแล้วมันต้องอยู่ทางซ้ายทางขวาแน่ๆน้ำอ่ะเอาเบอร์สองครับผมตรงกลางหน้าเลยมา
เบอร์สองนะเขาจะนับหนึ่ง
เฮ้ยไม่โดนหรอก
เขาจะนับให้ตอบอีกครั้งหนึ่งชัดๆ
เอาเบอร์สองตรงกลางเนี่ย
โอเคเบอร์สองนะคะกลางใจใจกลางความรู้สึกนะคะเบอร์สองหนึ่ง สองสาม
เข้าจมูก เอาเข้าจมูก
เอาเหรอเลยจมูกเหรอ
เอา
โอ้ยก่อนไม่
มาเล่นอย่างงี้ใช่ไหมโบได้ต่อไปเปลี่ยนเป็นแป้งเลยครับ เรื่องอะไรครับเบอร์ไหนหนึ่ง
เบอร์สอง
เบอร์อะไร
เบอร์สองเลือกเลย
มั่นใจนะ
มั่นใจเบอร์สอง
ชัวร์นะ
ใช่ไหม
แน่ใจ เบอร์สอง โอเครอด
จริงเหรอ
อยู่เบอร์หนึ่ง มาเราไปตานนท์
ต้องบอกก่อนนะคะว่าโบวี่เนี่ยมากับดวงจริงๆมากับดวงของจริงคนมันมีดวงอะทำไงได้โบวี่จะทำการสับแล้วนะเอามีดมา
เอาเขียงมา
คนละสับเอาดิกชันนารีมา
เอาคำสาป
นั่นคำศัพท์ <laughs> มีอะไรจะสับอีกไหม
ไม่มีแล้ว
โอเค เลือกเลย
แค่นี้ก็ไม่รู้แล้วว่าอยู่ไหน
เลือกเลย
เอาเบอร์
เลือกเลย
กลางแล้วกันตรงกลางครับตรงกลางจะไม่ทำให้เราผิดหวังอีกฮะ
หนึ่งสอง สาม
เฮ้ย
ไม่โด
ไม่นอนนะ
น รอดอ่ะ
เราเอาออกหนึ่งกะละมังดีกว่า
เฮ้ยเปลี่ยนกติกากระทันหัน
มา เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเอาไหนครับเลือกเลย
เบอร์หนึ่ง
โอเคชัวร์นะ
ใช่ไหม
ชัวร์นะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งใช่ไหมพร้อมนะหนึ่งสอง
ไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่รู้สึกตัวว่าโดนน่าสงสารดูดิโอ้โห
บอกแล้วว่ามากับดวงไว้หน้าไม่ขาวเลยอ่ะทำไมหัวขาวเนี่ย
โอ้โห
สะบัดแป้ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เบอร์ไหน
เบอ
เบอร์ไหน
ร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งใช่
เป็นคำตอบสุดท้ายไหม
เอาท้ายครับ
จะใช้ตัวช่วยไหม
ไม่แล้วเบอร์หนึ่งครับชัวร์
โอเค เบอร์หนึ่งห้า
โดนให้เตะเลย
โดนให้เท่าไหร่นะ
ให้เตะ
โดนให้เตะเบอร์เลยนะ
เบอร์หนึ่งเนี่ย
เบอร์หนึ่งนะโอเค ห้าสี่สามสอง
เข้าปากเข้าปาก
อ้าปากอะไรอ่ะ
เข้าปาก
มาดูที่กล้องดิ ดูหน้าดูหน้า ดูหน้าข้างนี้หันข้างหันข้าง หันข้างนี้หันไปทางนู้นดูทุกคนครึ่งหน้าเป็นแป้งเลยนะคะที่ปิดตาไว้รอด
ไหน ไหน อีกตาหนึ่งมาโบนั่งดูเอาโบให้ได้
ดู ทำกันอื่นไว้เยอะเป็นไงโบสะบัดนี่ไหนลองสะบัดกับกล้องสิเอ้ยไม่ใช่สะบัดเอวสะบัดตัว
มันเปียกไม่ได้
มา
เมื่อกี้โดนน้ำไปไงแล้วน้ำมันก็ซึมเข้าแปะติดร่างกายเหนียวเนี่ย เลือกเลยเบอร์ไหนครับ
คือต้องบอกก่อนใครที่มานั่งตรงเนี้ยคือเราจะไม่รู้น้ำหนักเลยเว้ยเพราะว่ากะละมังสองใบมันเหมือนเบาเท่ากันแล้วเหมือนมันวนกันอยู่อย่างเงี้ย
มาเลือกเลยเบอร์ไหน
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
ใช่เพราะว่าถ้าเลือกเบอร์สองเราจะได้มีสองเรา
โอ้โห
จะได้มีเราสองคน
มา 4 3 2
ไม่ต้องบอกก็รู้
ว่า
ไม่โดนจะโดนได้ยังไง
ไปเร็วไปลงกระทะกันชุบแป้ง
ตอนนี้รู้สึกสงสารกุ้งมากเลยนะ
แป้งกุ้งว่า
ที่มันโดนชุบแป้งทอด
ดูดิหนาเตอะเป็น2 เท่าครับงานดีมาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
ดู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 เธอ
เธอทำเธอทำเธอทำ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มาครับสุดท้ายมา
ผมกลายเป็นแบบรังนกไปแล้วนะคะ เลิกเลยเบอร์
เบอ
หนึ่งหรือเบอร์สอง
ร์ 2เฮ้ยไม่โดนเหรอ
รอ
เย
ดเย้้
เลือกอันไหนครับเบอร์1เบอร์2
เดี๋ยวนะทำไมเสียงมันเงียบจังวะ
เบอร์1เบอร์2
นี่ทำไมเสียงมันเงียบจังอย่างเงี้ยสลับแล้วเหรอเบอร์สองเฮ้ยเดี๋ยว
1 2 3น้ำสีเลือด
เหนียวมาก
หอมน้ำเฮียวดูบอยไหม
อยากรู้ปะล่ะ
อะไร
ถูน้ำแดงไปเลย
เอาอีกตาหนึ่งไหม
เอามาตาเธออะไรมาเอาอีกตาเธอยังไม่โดนน้ำแดงเลย
ไม่
ทดสอบ
เฮ้ย
โอเคไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งโบวี่ไม่แกล้งนนท์
เอาเบอร์1แล้วกัน1 คือ
เบอร์อะไรนะ
เบอร์1เบอร์1
เบอร์หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนได้ปะ
เอาเบอร์ไหนอ่ะเปลี่ยนอนุญาตให้เปลี่ยน
เปลี่ยนเอาเบอร์2แล้วกันเปลี่ยนเบอร์2
เมื่อกี้เอาเบอร์หนึ่ง
เปลี่ยนเบอร์ 2
เราเปลี่ยนเป็นเบอร์สองโอเคถือว่าให้นนท์เปลี่ยนนะคะหนึ่งสองสาม
ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวเชียว เอ้าทำไมยังมีอันหนึ่งอ่ะ
ฮะ
โบกี้โกงอ่ะ
เอ้ากติกาไม่ได้ให้ใส่น้ำสองถังเหรอ
ก็โบกี้โกง
ไม่ใช่ แกล้งคนอื่นตอนนี้รู้สึกได้เลยว่าเกมเนี้ย
หนาว
เรามาถามก่อนว่าเกมนี้ให้อะไรกับนนท์มั่ง
เกมนี้ได้ให้น้ำเข้าไปในจมูกแล้วก็ให้แป้งเข้าไปในหูในปากนะครับ
ส่วนสำหรับโบนะคะเกมนี้ก็ให้ความเหนียว
ข้าวเหนียว
เหนียวมากตอนนี้ข้อพับแบบเกรถ้าแบบถ้าจับเสียงได้มันจะดังแบบเกรบเกรบ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าคู่เราหวานแค่ไหนนะคะ
โอ้โหหวานคู่เลยเมื่อกี้นะ
หวานเกิน
มาเลยครับ
โอเคค่ะก็ครั้งต่อไปนะคะจะหาเกมมาเล่นกันอีกนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โบวี่ด้วยนะคะที่สำคัญไปกดกระดิ่งและกดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แป้งหายหมดแล้วดูดิเจอบ่อยสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้โห